ก็เลยถือโอกาสนี้มากล่าวขอบคุณ เป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนทวีพรได้อะไรนะทวีพรได้ผ่านความยากลำบากมาเนาะหยุดพักมาก็ร้ายพรก็เลยถือโอกาสนี้มากล่าวขอบคุณ เป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนพรนะจ๊ะทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านเลย เพื่อนๆพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้ทวีพรก็มากล่าวขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะจ๊ะ ที่คอยสนับสนุนทวีพรก็เลยถือโอกาสนี้มากล่าวขอบคุณ เป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนกับทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาส ถ้าคุณมีความพยายามพรก็เลยถือโอกาสนี้มากล่าวขอบคุณ เป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนพรนะจ๊ะทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านเลย เพื่อนๆพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพบกับทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาส คนเปลี่ยนดวงนะคะ สาวเหนือเมืองลำพูน เมืองหาเพื่อนๆพี่ๆ มาเป็นกำลังใจมาเป็นพลังบวกมารับชมคลิปทวีเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้ทวีพรก็มากล่าวขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะจ๊ะ ที่คอยสนับสนุนทวีพรก็เลยถือโอกาสนี้มากล่าวขอบคุณ เป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนก็เต้นโชว์สักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะ เพื่อให้เพื่อนๆสนองตัณหา <laughs> และมีความสุขที่ดีหาเงินกับในสิ่งที่เราเป็น เราชอบ ทวีพรชอบในความที่เป็นตลกขบขันและความสามารถที่แตกต่างกันนะจ๊ะ เราจงใช้ความสามารถความพยายาม และก็ความสามารถของเราไปในทางและความสามารถที่แตกต่างกันนะจ๊ะ เราจงใช้ความสามารถความพยายาม และก็ความสามารถของเราไปในทางก็เต้นโชว์สักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะ เพื่อให้เพื่อนๆสนองตัณหา <laughs> และมีความสุข โอกาสจะมาถึงคุณ เชื่อทวีพร วันนี้ขอบคุณที่ชมคลิปทวีพรนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า พรนะจ๊ะทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาส ขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านเลย เพื่อนๆพี่น้องพรนะจ๊ะทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาส ขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกทุกท่านเลย เพื่อนเพื่อนพี่น้องคน ชมคลิปทวีพรและเป็นกำลังใจให้ทวีพรแบบนี้ตลอดไปนะ วันนี้ทวีพรก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่ สวัสดีจ้า มาพบกับทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาส คนเปลี่ยนดวงนะคะ สาวเหนือเมืองลำพูน เมืองหัดที่ให้การสนับสนุนทวีพร วันนี้ทวีพรก็เลย แต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบจัดเต็มให้กับพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทวีพร วันนี้ทวีพรก็เลย แต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบจัดเต็มให้กับพี่น้องทุกคนนะคะ พรนะจ๊ะทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกทุกท่านเลย เพื่อนเพื่อนพี่น้องที่กำลังตามหาเวลาขอให้พยายาม อดทนเพื่อความสำเร็จนะจ๊ะ เราทุกคนมีภาระหน้าที่ไม่เหมือนพรนะจ๊ะทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาสขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกทุกท่านเลย เพื่อนเพื่อนพี่น้องนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจและอดทน ฟ้าหยิบยื่นโอกาสคนเปลี่ยนดวงให้มาถึงจุดนี้นะคะ 60,000 นาทีไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากทวีพร ได้ อะไรนะทวีพรได้ผ่าน ความยากลำบากมาเนาะหยุดพักมาก็ไร้ที่กำลังตามหาเวลาขอให้พยายาม อดทนเพื่อความสำเร็จนะจ๊ะ เราทุกคนมีภาระหน้าที่ไม่เหมือนครั้ง เหนื่อยและท้อ แต่ทวีพรมีเพื่อนๆที่มาคอยให้การสนับสนุนทวีพร วันนี้ทวีพรที่ดีหาเงินกับในสิ่งที่เราเป็น เรา ชอบทวีพรชอบในความที่เป็นตลกขบขันโอกาสจะมาถึงคุณ เชื่อทวีพร วันนี้ขอบคุณที่ชมคลิปทวีพรนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้าทวีพร ได้ อะไรนะทวีพรได้ผ่าน ความยากลำบากมาเนาะหยุดพักมาก็ไร้ สวัสดีจ้า มาพบกับทวีพรฟ้าหยิบยื่นโอกาส คนเปลี่ยนดวงนะคะ สาวเหนือเมืองลำพูน เมืองหัดจะเต้นโชว์สักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะ เพื่อให้เพื่อนๆสนองตัณหา <laughs> และมีความสุข ครั้งเหนื่อยและท้อ แต่ทวีพรมีเพื่อนๆที่มาคอยให้การสนับสนุนทวีพร วันนี้ทวีพรที่ดี หาเงินกับในสิ่งที่เราเป็น เราชอบ ทวีพรชอบในความที่เป็นตลกขบขันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้ทวีพรก็มากล่าวขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องทุกท่านนะจ๊ะ ที่คอยสนับสนุนทวีพร หริภุญชัย เจ้าแม่จามเทวีนะคะ วันนี้ทวีพรผ่านสตรีมแล้วค่ะ ก็ได้รับการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้ทวีพรก็มากล่าวขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องทุกท่านนะจ๊ะ ที่คอยสนับสนุนทวีพร เพื่อนๆ พี่ๆ มาเป็นกำลังใจ มาเป็นพลังบวก มารับชมคลิปทวีพรเฮฮา ช่างสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆ วันนี้ทวีพรก็มาในนามโปรไฟล์นี้นะจ๊ะ ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนก็เลยถือโอกาสนี้มากล่าวขอบคุณ เป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆ ทุกท่านนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจและอดทน คนชมคลิปทวีพร และเป็นกำลังใจให้ทวีพรแบบนี้ตลอดไปนะ วันนี้ทวีพรก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่โอกาสจะมาถึงคุณ เชื่อทวีพร วันนี้ขอบคุณที่ชมคลิปทวีพรนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ก็เต้นโชว์สักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะ เพื่อให้เพื่อนๆ สนองตัณหา และมีความสุข ที่ให้การสนับสนุนทวีพร วันนี้ทวีพรก็เลยแต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบจัดเต็มให้กับพี่น้องทุกคนนะคะ ก็เต้นโชว์สักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะ เพื่อให้เพื่อนๆ สนองตัณหา และมีความสุข ทวีพรได้อะไรนะ ทวีพรได้ผ่านความยากลำบากมาเนาะ หยุดพักมาก็หลาย และความสามารถที่แตกต่างกันนะจ๊ะ เราจงใช้ความสามารถ ความพยายาม และก็ความสามารถของเราไปในทาง พรก็เลยถือโอกาสนี้มากล่าวขอบคุณ เป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆ ทุกท่านนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนชมคลิปทวีพร และเป็นกำลังใจให้ทวีพรแบบนี้ตลอดไปนะ วันนี้ทวีพรก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่ก็เต้นโชว์สักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะ เพื่อให้เพื่อนๆ สนองตัณหา และมีความสุข ครั้งเหนื่อยและท้อ แต่ทวีพรมีเพื่อนๆ ที่มาคอยให้การสนับสนุนทวีพร วันนี้ทวีพรที่กำลังตามหาเวลา ขอให้พยายาม อดทน เพื่อความสำเร็จนะจ๊ะ เราทุกคนมีภาระหน้าที่ไม่เหมือนนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจและอดทน ก็เต้นโชว์สักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะ เพื่อให้เพื่อนๆ สนองตัณหา และมีความสุขกัน แต่เรามีความฝัน ความพยายาม วันนี้ก็ใช้เวลาในการขอบคุณเพื่อนๆ เนาะ <laughs> ก็กราบขอบพระคุณงามๆ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะจ๊ะ ฟ้าหยิบยื่นโอกาสคนเปลี่ยนดวงให้มาถึงจุดจุดนี้นะคะ 60,000 นาทีไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากเฮฮา ช่างสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆ วันนี้ทวีพรก็มาในนามโปรไฟล์นี้นะจ๊ะ ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน ชมคลิปทวีพรและเป็นกำลังใจให้ทวีพรแบบนี้ตลอดไปนะ วันนี้ทวี